สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาหาปู่ 72 นะคะ จะพาท่านผู้ชมมาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะว่าโค้งสุดท้ายปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนะคะ เอามาฮอดมาถึงแล้วนะคะ เข้ามารับชมรับฟังนำแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับ มื้อวานเป็นวันพระ
ค่ะ
วันนี้เป็นวัน
เข้าพรรษา
เข้าพรรษาเนาะปู่เนาะ วันเข้าพรรษาคือมื้อนี้พี่น้อง
แม่นมื้อแรก
แต่ว่าคนจะมาทำบุญก็จะมาทำบุญตั้งแต่มื้อวาน
แม่น
คนคือจะหลายเนาะปู่เนาะ คือจะเต็มเนาะปู่
บ่หลายเด้ ร้อย ร้อย
เพราะว่าของอยู่นี่จะ วัดปู่นี่คนมาหลาย
หลาย
เป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะค่ะปู่
อันนี้มันก็มีหกวัด
ค่ะ
ครับ
โอ้
เอาท่านผู้ชม มาหาปู่ตั้งแต่ต่องวดแล้วนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ มื้อนี้นะครับ พามาหาปู่นะครับ ปู่ว่ามาอีกนะครับ จะได้เน้น จะได้ย้ำให้ได้อพี่น้องเด้อ เอาบาดนี้มาฟังเบิ่งนำกัน
บ่ค่อยนั่น
งวดนี้ปู่ให้สูตรตาราง
แม่น ตารางแม่น
ครับ
เพราะว่าเอามีสามสูตร
ครับ
สามสูตร มันบ่ค่อยหลุด
บ่ค่อย สามสูตร นี่ท่านผู้ชม นะครับ อันนี้มาวางก็ได้ปู่ เดี๋ยวนี้ครับผม วางนี่เลย วางนี่เลยปู่ ครับผม นี่ท่านผู้ชม เข้าพรรษาแล้วฝันดีบ่ปู่
บ่ใครอันนี้ถ้าเข้าพรรษา <laughs> ใช้กิจกรรมนั่นกรรมนี้มันว่าบ่ใครได้นอน เออ
ครับผม
ตื่นก็ให้พรรษาก็พุ่นแล้วตี 3 นี่บัด
โอ้
ลุกตี 3
ครับ
ตลอดพรรษา เออ
ครับปู่
ตี 3 ทำวัตร ทำวัตรเช้าเย็น เช้าเย็น
ครับผม มีตัวเพิ่มตัวเน้นบ่ปู่หรือจังใด
น่าจะมี
ครับ
ว่าเดี๋ยวจะเอาสูตร
ครับ
มาให้
มาปู่จะไล่สูตรให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสูตรกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
บ่นี่สูตรที่มัน
โอ้
ที่มันประกบกันนะ
ครับ สูตรที่ปู่มาประกบกัน
โอ้ สองสูตรนี้มัน
ครับ
มันเดินมานี่ มันจะเข้าอยู่เด้
ครับปู่
นี่เห็นปะ <coughs> 678 นี่มันออก
ครับ
87
ครับปู่
เออ กับ 63 นี่ 63 นี่ มันมา 36 กันปะ
ครับ
แล้วก็งวดต่อมานี่ อันนี้ 85 นี่ 85
แต่ 90
แม่น
อันนี้
คือเฮาสองสูตร
56 สองสูตรใส่กัน
แม่น ประกบกันได้นี่
ครับ
เห็นบ่นี่ มันมา 85 เห็นปะ
ครับ
เออ มันสิมีคู่หนึ่งมา บ่มาบนกับมาล่าง
ครับปู่
แต่แน่ๆ ลางเทื่อก็มาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เป็นเลข 7 นะ สองสูตรนี่ เอาเลยลองสองสูตรมาประกบกันลองเบิ่ง นี่ 0 มา 06 เห็นบ่นี่
ครับ
06 ได้ตัวหนึ่ง
ครับปู่
นี่ก็ 88 เนาะ มาติดเป็นเลข 7 ตัวหนึ่ง
ครับ
ไอ้เนี่ยมันติดบนติดล่างนะ นี่ก็ 09
ครับ
มา 09 แล้วก็ 87 เหมือนกัน นี่คือเป็นเลข 7
ครับ
สูตรนี้มาใส่สูตรนี้ได้ตัวหนึ่ง ประมาณได้คู่หนึ่งนะ
ครับปู่
นี่ออก 20 เห็นปะ 20 กับ 52
ครับ
อันนี้ 06 ได้คู่หนึ่งเด้
ครับ
โอ้ บ่มีเว้ย 20 บ่แม่นนี่
อัน
92
งวดนี้มา 92 29 นี่ปู่
29 นี่ เออ มาคู่หนึ่ง ครับ คู่บน มีงวดมาหั่นน่ะ นี่ 46 64 นี่
46 64
แม่น นี่ มันมาบน
ครับ
แต่งวดนี้
งวดนี้ 901 จับใส่ 678
แม่น แต่นะครับ แน่ๆ จะมาคู่หนึ่ง บ่มาบนก็มาล่าง
บ่ได้ปักหลักมันบ่ปู่
แม่น บ่ได้
คือว่ามาตัวกลับ มาตัวกลับได้
แม่น เพราะว่าเฮาเฮ็ด <coughs> อันนี้เอาสูตรสองสูตรมาใส่กันนะ
ครับ
มาจับกัน มันเข้าดี แล้วก็ ครับ คือเฮามีตัวตัดตัวหยังนี่ มักตัวใด ถ้าบ่มีนี่ อันบ่เป็นเงินน่ะนะ
ครับ
เออ
ถ้าบ่มีในนี้
แม่น
ท่านผู้ชมถ้าจับก็จะได้ 96 97 98
แม่น
06 07 08
แม่น
16 17 18
แม่น ตัดออกให้บัดนี้
ครับ
ตัดหนึ่งออก
ตัดหนึ่งออก
แม่น มันสิลอยลงเด้เนี่ย
ครับ
สังเกตเบิ่งบ่นี่ นี่สองตัวนี่ สองตัวมาตัวนี่
ครับ
6 กับ 7 เออ มา 6 มา 7 6 กับ 87
ครับปู่
อันนี้ 8 8 กับ 9 นี่ มา 85 นี่สองตัวหน้าเนาะ
ครับ
อันนี้ 9 กับ 0 มา
ครับ
06 0 กับ 1 นี่ เอาสองตัวนี่
ครับ
เออ มา 09 1 กับ 2 นี่ มา 52 กับ 20 0 กับ 1 มา 06
ครับ
6 กับ 7 มันมา 46 ว่านี่ 9 กับ
ครับ
0
อ๋อ สูตรนี้จักงวดละปู่ สอง สี่ หก เจ็ดงวดแล้วพี่น้อง
แม่น
นะครับ งวดถ้าเข้างวดนี้ คือว่า <coughs> ถ้าผู้ใดอยากจับได้หน่อยคู่กัน
แม่น เอาเหลือ
เหลือ 9 กับ 0 ใส่ 6 7 8
แม่น มันสิเหลือหกคู่ เออมันสิน้อยลงนะ
ครับ ครับ แต่ว่าถ้าเต็มชุดนี่เก้าคู่
แม่น
เก้าคู่พี่น้องในนี่ปู่ว่าเก้าคู่
แต่บนล่างถ้าเฮา อันนี้เฮาเฮ็ดมา มัน 9 กับ 0 มันเป็นบนอยู่แล้วบัด
ครับ
มันสิง่ายลงนี่บัด เออ มันก็สิเหลือหกคู่
ตรงกับชุดที่ปู่ให้บ่ปู่
มันก็มีไว้เด้ล่ะ เห็นบ่นะ นั่น
ครับผม
มี 6 มี 7 มี 8 <laughs> แล้วขาดแต่อันหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งบ่มีแม่นบ่ปู่
แม่น
นะครับ สูตรตารางพี่น้อง สูตรแรกนะครับ 7 กับ
มันก็ตรง
8 นะครับ สูตร 2 5 กับ 6 สูตร 3 9 กับ 0 5 กับ 6 นี่ปู่เด่นล่างนะครับ 9 กับ 0 เด่นบน
แม่น นี่เพิ่มแล้วนี่ เขียนไปแล้ว
206บ่ปู
แม่น
อืม
ตัดเอาคือ06นี่ครับ
ครับ
มาตัวนี้พอมีตัวนี้นี่มาเนี่ย
ครับ
06 07 08นี่
ครับ
<coughs> คือมักศูนย์กับเก้าอะ
ครับผมแต่ว่าในนี่ปูจับให้แต่07
นั่นแหละ แม่น
97ก็มีอยู่แล้ว
แม่น
98ก็มีอยู่แล้วท่านผู้ชมนี่ 97ก็ตรงกับนี่98
แม่น
อันนี้ชุดบน
แม่นชุดบน
ถ้าเน้น
เน้นบน
อันนี้ 02
แม่น
07 07ก็มีอยู่แล้วเนาะปูเนาะ
แม่น เขาจะตัวนี่ละนี่ตัวมันมี
ครับ ครับ อันนี้ชุดบน
คือถือว่าเป็นเลขกันเนี้ยเลขล็อกเลขหยัง
ครับ แต่ว่าผู้ใดถ้าอยากได้สูตรนี้ก็คือจับเอานี่นี่แม่นบ่ปู
แม่นมันอันสองสูตรมันจับใส่กันแล้ว มันเข้ามาตลอด
เพราะว่า7งวดแล้วพี่น้องสูตรนี่
แม่น
พี่น้อง 901 นะครับ
มันรุ่นหน้ารุ่นนะ
แล้วก็จับใส่678 นะครับบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อมาได้10หน่วย
แม่น
แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้แค่หน่อยคู่เก่า9กับ0
แม่น
นะครับจับใส่678ก็จะได้6คู่
แม่น
นะครับบ่ได้ปักหลัก
พอเบิ่งตัวนี้ก็ได้นี่เห็นไหมสองตัวนี่
ครับ
สองตัวนี่
สองตัวหน้าเดินดี
แม่นเดินดี
ปูว่าส่วนมากสูตรนี้จะมาด้านหน้า
แม่น
901 ปูตัดหนึ่งออกเหลือ9กับ0
แม่นเราจะตัวเด่น
ใส่678
แม่น
คือสูตรนี้
แม่น
ถ้าผู้ใดมักสูตรนี้ก็คือ6คู่96 97 98
แม่น
06 07 08
บ่ปักหลัก
บ่ได้ปักหลัก
แล้วเขาก็เป็นแนมใส่เลขเด่น
ครับ
บ่ได้ไม่เลขเด่นก็คือเนี่ยบนล่าง
บ่เขียนใส่ให้ FC อีกสูตรบ่จับคู่ให้เห็นบ่ปูอันนี้
อันนี้มันก็จับมันก็ยังอีกเด้เออเขาตัดออกแล้วมันสิน้อยลงนะแม่นปะ
ครับ ครับ
ออกแล้วเหลือหกคู่นึงเนี่ย
ครับ
คือสามารถเป็นแนมแล้วก็ถ้ามีตัวดีตัวเด่นบางคนก็บ่มักสูตรนี้ใส่กันก็หาสูตรอื่นมาใส่ก็ได้
ครับ ครับ
คือสามตัวก็ยังบ่หลุด
ครับปู
ตอนนี้เนี่ยคือสูตรนี้เด่นกว่าเด้
ครับ
นี่เพราะตัวนี้มันทั้งบนทั้งล่าง
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ได้อพี่น้องสูตรนี้นะครับ
แม่น
คือ 901
แม่น
นะครับ อันนี้จับ
6 7 8
อันนี้ใส่678
แม่นเพราะสอง
เขาเอิ้นว่าสูตรหยังล่ะปูเนี่ย สูตรลับบ่
บ่แล้วมันประกบคู่กันแล้วนะ เออมันไปได้
สองสูตรประกบ
แม่น
พี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ได้อพี่น้อง เอาล่ะชุดนี้ปูเน้นคู่ใดนี่ครับถ้าชุดบนนี่เน้นคักๆตัวใดปู
บนอยู่นี่ก็อยู่นี่ให้ <coughs> คือเลข9กับ0นี่เลขนะ
ครับ
ถ้าเลขมักนะเลขมักนี่ละ97
ครับ 97
แล้วก็ถามว่า0นะหลักเก้าให้เน้น97
97
เก้าก็ทาหลักศูนย์เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเล่นนี่
06
06 60ให้กลับตัวนั้น
ครับพี่น้อง
ถ้าทุนหน่อยเลยทั้งตัวนี้
ครับ97กับ06
แม่น
ชุดบนชุดล่างเลยปู
ล่างนะ 59 มันจะอืด เอา 58 กับ 56
บ่ 56 นี่บ่ขีดอีกเนาะปู่
อย่างสองคู่เนาะ
พี่น้อง อันนี้สูตรที่ปู่ให้ได้พี่น้องเด้อนะครับ
บนสอง
ล่าง 57 58 56 59 ปู่ว่า
แม่น
ถ้าเน้นคือชุดล่าง 58 กับ 56 เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ชุดบนนะครับ ชุดบน 3 ตัว 997 207 102 ปู่มีเพิ่มคือ 206 นะครับ มีเพิ่มมาให้อีกหางหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเน้นก็ยังเน้นชุดเก่า 997 นะครับ แต่ว่า 2 ตัว ชุด 2 ตัว 02 07 97 98 แล้วก็ 06 พี่น้องนะครับ มีเพิ่มขึ้นมาคือ 06 ปู่เน้นคือ 97 กับ 06 ชุดบน เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียน 2 สูตรนี้ประกบกันให้นะครับท่านผู้ชม
พร้อมตรง มันสิตรงตัวนี้นะ นี่
ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนสูตรนี้ให้ได้พี่น้องเด้อ สูตรนี้ 2 4 7 งวดแล้วพี่น้องนะครับ สองสูตรประกบนะครับผม ปู่ 72 หาผู้ใดมักสูตรนี้จะได้หกคู่นะครับ หนึ่งนี่ปู่บ่จับเลยพี่น้องเด้อนะครับ สูตรแรก 901 สูตร 2 678 นะครับ มาได้บนล่างกลับตัวไว้ด้วยนะครับ จับละ 9 96 97 98 06 07 08 เห็นไหมพี่น้อง 06 ก็จะตรงกันกับชุดนี้ 07 97 ตรง 98 ตรง พี่น้องก็ตรงกับอยู่ในชุดที่ปู่เน้นนะ เพราะว่าปู่เน้นให้ก็จะเป็นคู่นี้ 97 06 ตรงกัน 98 ก็มีท่านผู้ชมนะครับ 07 ก็มี ถ้าผู้ใดมักสูตรนี้นะครับ สองสูตรประกบนะครับผม เอานะครับ ชุดล่างปู่เน้น 58 กับ 56 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดบนเน้น 97 กับ 06 นะครับ ตรงกัน ตรงกันสูตรนี้นะครับ ปู่ 72 ย้ำโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณ ขอบคุณปู่ท่านผู้ชม สาธุครับปู่
เจริญ เจริญ
ครับ
สุขๆ หมานสุขผู้สุขคน
บ่ฝันแม่นบ่ปู่
ฝันอยู่ แต่ฝันไปจังได๋ก็ฝันจำไว้ดอก
<laughs> ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ให้โชคให้หมานนะครับ สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ